สวัสดีครับ ที่นี่ อาร์ ดี ดี รถดีเด็ดซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองนะครับ ผมขุนแผนเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด ลูกค้าสามารถแอดไลน์ผมเพิ่มเติมได้จากเบอร์โทรนี้ อาร์ ดี ดี รถดีเด็ดเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทในเครืออาคเนย์แคปิตอลวันนี้นะครับผมพามาดูรถ Mazda BT ห้าสิบ กันนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องบอกก่อนนะว่าได้เป็น โฟร์ wheel ด้วยนะอ่าขับเคลื่อนสี่ล้อโฉมปี ยี่สิบ และที่สำคัญครับ เลขไมล์เพียงแค่ สองหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นแม่เจ้า รถ แม่ ใช้งานน้อยมากนะครับ แล้วก็บวกกับว่าคันนี้เป็นโฉมปี สองพันยี่สิบ นะครับ รถคันนี้เป็นรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนย์ส่งกลับคืนมาเหมือนกันนะครับ ภายในสวยกริปนะครับ รถสวยกริป นะ ใครอยากจะมาชมนะครับ รถนะครับจอดอยู่ตรงสาขาบางนานั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะติดติดกับไบเทคบางนานะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นถนนใหญ่เลี้ยวซ้ายไปนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าแยก แยกสัมภาวุธนั่นเองนะครับ เดินทางมาไม่ถูกนะครับ โทรหาผมเบอร์โทรส่วนตัวเบอร์นี้ได้เลย ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด นะครับ หรือว่าจะแอดไลน์ผมเพิ่มเติมจากเบอร์โทรนี้ก็ได้นะครับอ่ะ บี ที ห้าสิบ คันนี้นะครับ ได้เป็นเกียร์ หก สปีดนะครับ โฟร์ wheel ตัว เอส พี นั่นเอง ในส่วนของโฉมนะครับ ดีไซน์ใครมองก็ว่าเป็นรถสีดำ แต่จริงๆแล้ว ในเล่มนะครับ ลงว่าเป็นสีน้ำเงิน ซึ่ง เฉดสีนะครับจะ ถามว่าเขาเขาดำไหม เหมือนดำนะ มองมองแวบแรกก็คิดว่าเป็นสีดำ แต่ว่าพอมาดูในเล่มพอมาดูจริงๆ ก็คือเขาจะออกเป็น โทนออกแนวสีน้ำเงินนะครับ เพราะว่า น้ำเงินออกดำๆนะ สวยครับ สีนี้สวยเลย แล้วก็ในส่วนของภายในเนี่ยครับ กว้างขวางโอ่โถงมากๆนะครับ ห้องเครื่องถือว่าเมื่อสักครู่เปิดดูแล้ว โอ้โห น็อตไม่ขยับสักตัวนะครับ ด้านท้ายน็อตไม่มีการขยับนะครับ ไม่เฉียวไม่ชน เลย <laughs> นะ แล้วก็เมื่อกี้ลองเดินไล่หาตำหนิอยู่ไม่มีนะครับ แล้วก็ลองขับดูนะครับ ภายในก็คือเอ่อขับแบบสองล้อนะครับ แล้วก็ลองมาปรับแบบขับเคลื่อนแบบสี่ล้อนะครับ รถถือว่า smooth มาก เป็นรถเครื่อง สามพัน ซีซี และตอนนี้นะครับ ราคาเพียงแค่ หกแสน เก้าหมื่นสามพัน บาทเท่านั้น ได้ออปชันนะครับ ได้ โฟร์ wheel นะครับ ได้เป็นแบบ แม่เครื่อง สามพัน ซีซี สภาพสวยกริบจริงๆ ด้านท้ายนะ ติดแม็กไลเนอร์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ สภาพดูดีเลยนะครับ ไม่มีร่องรอยการใช้งานนะครับ ขอเวลาล้างทำความสะอาดนิดนึง ในส่วนของกล้องนะครับ จะมีเพียงแค่กล้องด้านท้ายเท่านั้นนะ แล้วนอกนั้นก็จะเป็นเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์เขามีรอบคันเลยนะ เซ็นเซอร์ถอยหลัง เอ่อ เซ็นเซอร์ทางด้านหลังนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ทางด้านหน้านั่นเองนะครับ นะมีเซ็นเซอร์ติดรอบคันเลยเพราะอย่างแรกเลยสรีระตัวเขาค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับก็ ข้อดีเหมือนกันเวลามีอะไรจะได้ไม่ชนเนาะไฟ แอล อี ดี Projector มาแบบนี้นะครับวงแหวนเลยสวยเลยนะครับกระจังหน้าดีไซน์นี่คือ เอ่อจะยังไงดีอะ ดุไหมดูเหมือนดุแต่ไม่ดุนะครับดูเหมือนแบบจะเจียมเจียมก็ไม่ใช่นะเพราะว่าตัวเขาค่อนข้างบึกบึนมากๆเจียมเจียมภาษาอะไรเนี่ยนะไฟนะครับไฟตรงด้านท้ายเนี่ยครับไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าอะไรนะตรงหูกระจกนะครับก็จะเป็นแบบโครเมียมแบบนี้นะแล้วก็ไฟ เลี้ยวอยู่ด้านข้างก็มีด้วยเหมือนกันเนี่ยเงาแวบเลยเห็นเงาผมไหม <laughs> นะครับมือจับนะครับเป็นแบบโครเมียมล้อนะครับปี สองพันยี่สิบ ก็คือล้อล้อเดิมตัวรถเลยนะครับซึ่งขับแค่ สองหมื่น กว่ากิโลนะครับสภาพสวยกริบนะสะพานยางนี้เหลือๆเลยนะ ยางแม็กนี่สวยเลยทีเดียวนะครับก็อยากได้นะครับหรืออยากจะเข้ามาชมมาดูก่อนเข้ามาได้นะครับสาขาที่บางนานะครับและตัวด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นบันไดปีนขึ้นนะก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับอันนี้กุญแจอยู่กับตัวผมแล้วนะครับเวลาเราเปิดเนี่ยจะไม่มีก็ต้องกดคีย์การ์ดนิดนึงอ่าพอกดคีย์มาปุ๊บและที่สำคัญภายในนะครับเพิ่มเติมเนี่ย เห็นไหมเขาได้มาเป็นแบบเบาะไฟฟ้าด้วยนะอ่าแล้วก็ด้านข้างนะครับความรู้สึกคล้ายๆกับ คล้ายๆนะ Isuzu นะเวลาคอนโซลอย่างเงี้ยตรงมือจับเนี่ยครับการเปิดการปิดเนี่ยผมว่าความรู้สึกให้ความรู้สึกเหมือน Isuzu นะครับความ วัสดุของเขา ค่อนข้างดีนะครับการเดินด้ายเดินตะเข็บนะครับภายในเนี่ยจะเป็นออกสีน้ำตาลนะครับสวยเลยตัดกับสีภายนอกภายในก็ดำน้ำตาลแบบนี้นะครับคอนโซลก็จะออกเป็นดำตัดน้ำตาลเหมือนกันตรงนี้เขาก็บุหนังมาด้วยนะพวงมาลัยได้มาเป็นแบบ multifunction นะครับแล้วก็เกียร์ออโต้นั่นเองนะครับสภาพภายในโดยรวมแล้วค่อนค่อนข้างสวยนะมีในส่วนของลำโพงตรงเพดานนะครับแล้วก็ ช่องไฟก็มีสองช่องนะสำหรับผู้โดยสารตอนท้ายด้วยอ่ะเดี๋ยวผมพาดูด้านหน้านี้ก่อนนะครับขออนุญาตปีนขึ้นไปอึ๊บ ปั๊บ ผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกวันนี้ใส่รองเท้ามาก็ ส้นสูงหน่อยก็อาจจะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบนะอ่ะ เวลคัมแบบนี้นะครับก็จะเป็น บี ที ห้าสิบ อ่ะเป็น push start นะครับ อ่ากุญแจเขานะครับก็จะให้มาเป็นโดยประมาณแบบนี้นะอ่า บี ที ห้าสิบ นะครับเป็นโฉมปี สองพันยี่สิบ นั่นเองนะครับวางไว้ตรงนี้ก่อนอ่ะดูสำเนาเลยแล้วกันนะครับในส่วนของสำเนานะครับก็จะเป็นนี่ครับ รถปีโฉม สองพันยี่สิบ นะเป็น Mazda นะครับแล้วก็เครื่องยนต์อยู่ที่ประมาณอยู่ที่ สามพัน ซีซี นะครับผู้ใช้นะครับลำดับที่ลำดับที่หนึ่งนะก็จะเป็นบริษัทอาคเนแคปิตอลนั่นเองนะครับเป็นบริษัทของทางผมเองนะก็ลูกค้าลำดับที่สองนะครับก็ต่อจากอาคเนเลยเนาะก็เป็นรถมือเดียวนะครับก็ ถือว่า เช็คประวัติได้นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ พวงมาลัยนะครับเขาให้มาเป็นแบบ multifunction นะครับ เพิ่มเติมสามารถแยกซ้ายขวาได้เห็นไหมในส่วนของฝั่งซ้ายมือก็จะเล่นเกี่ยวกับในส่วนของคอนโซลหน้านะครับ แล้วก็ในส่วนขวามือผมเนี่ยก็จะมีการตั้งค่าเซตตั้งค่า เลขไมล์นะครับ สองหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบสาม กิโลเห็นไหมเอ่ย สองหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบสาม กิโลนะครับ ตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมนะ สองหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบสาม กิโลบอกขุนแผนน้อยจังกอไม้ปะเนี่ย <laughs> ไม่ได้กอไม้นะครับ ภายในนะครับก็ ความรู้สึกจับแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้งานจริงๆนะ ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ รูปไลท์ดูก็ความรู้สึกคือดีมากเลยนะครับ การเย็บตะเข็บการเย็บได้นะ เขาเล่นลูกเล่นด้วยนะ สวยเลยทีเดียวนะครับ ค่อนข้างสวยนะ ออปชั่นคันนี้จัดแน่นจัดเต็มจริงๆนะครับ ในส่วนของเกียร์นะครับ ก็จะเป็นเกียร์แบบออโต้แบบนี้นะอ่าแล้วก็เวลาเราจะปรับนะครับ ในส่วนของการขับสอง ตอนนี้เราขับเคลื่อนสองล้อ สามารถปรับมาเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อได้ด้วยนะอ่ะมี ยู เอส บี นะครับ แจ็ค สามจุดห้า ตรงนี้ช่องจุดบุหรี่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะติดกล้องเอาไว้นะอ่ะ ส่วนคอนโซลการปรับตั้งค่าแอร์นะครับ เขาให้มาเป็นแบบดิจิตอลด้วยนะ แยกอิสระซ้ายขวาเห็นไหมฝั่งนี้อยากได้อุณหภูมิน้อยหน่อยอ่ะประมาณสักยี่สิบนะผมร้อน <laughs> ฝั่งนี้ก็อ่ะไม่มีคนนั่งก็ไม่เป็นไรเราก็ไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับ เพื่อแต่ว่าเพื่อให้อากาศมัน เหมือนกันนะอ่ะงั้นฝั่งนี้ให้เราเย็นๆหน่อยนะครับ ในส่วนของภาษาตัวเครื่องหน้าจอให้มาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เวลาเราถอยหลังอ่ะผมกดถอยหลังนะครับ เหยียบเบรกหรือยัง เห็นไหมครับ ก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้นะ ถามว่า ดีไหมขุนแผนหน้าจอนะครับ ผมว่าแค่ใช้งานได้นะครับ ก็ไม่ถึงกับคมชัดไม่ได้ถึงกับว้าวอะไรขนาดนั้นนะ แต่ก็ มีมาให้นะครับ ก็เป็นมุมมองมองหนึ่งเวลาเราขับรถนะ เวลาจะถอยหลังก็เห็นสภาพก็โอเคนะครับ ว่ามีอะไรกั้นกั้นเราหรือเปล่า ก็ก็ดีอย่างครับ เป็น guideline นะครับ มองกระจกซ้ายขวาดีสุดนะครับ ในส่วนของกระจกนะครับ เราสามารถปรับนะครับ ปรับ นะมุมมองตรงนี้นะครับคอนโซลนะครับ แล้วก็เปิดพับปิดกระจกได้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ เกียร์ประตูนะครับเป็นออโต้หนึ่งบานนะ ฝั่งนี้ออโต้ไหมไม่ใช่ออโต้นะครับสามบานไม่ใช่ออโต้นะเป็นออโต้หนึ่งบานนะครับ แต่ดีเราได้ โฟร์ wheel มาตอนนี้ราคาค่อนข้างดีเลยนะครับ ในส่วนของเพดานด้านบนนะครับ ให้ลูกเล่นมาเป็นแบบสีดำนะ แล้วก็ออปชันมาค่อนข้างเยอะ แต่ติดนิดนึงผมไม่ค่อยชอบเลยนะ ในส่วนของที่บังแดดเห็นไหม นะครับ ที่บังแดดก็คืออย่างแรกนะครับ การเย็บนะ ผมว่าเขายังไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ นะจะเป็นร่องรอยแบบ เป็นงานแบบนี้แต่ก็เป็นงานเดิมๆสูตรนะครับ ก็ มีให้นะครับ <laughs> ก็ก็โอเคนะครับ แต่ว่างานก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะอ่ะ Mazda แล้วก็ในส่วนของกระจกนะครับ ก็เปิดมาก็จะมีไฟมาให้อ่ะนี่ก็ดีนะ อันนี้ดีถือว่าดีเลย ผมชอบ เพราะว่าเปิดออกมาแล้วก็จะมีไฟมีใส่ใจอยู่พอสมควร ถือว่าดีนะครับ ตรงนี้ให้มามีกระจกซ้ายขวานะ มีไฟไหมฝั่งนี้อ่ามีเหมือนกันนะครับ เป็นไฟมาให้นะครับ มีที่ใส่แว่นตานะ แล้วก็เปิดปิดไฟตรงนี้ก็ทำออกมาค่อนข้างสวยนะครับ ทำออกมาสวยดีนะ ภายในถือว่าดูดีนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมใส่เบรกใส่เกียร์ดีไว้ก่อนนะครับ จอดสนิทแล้วอ่ะโอเคปึ๊บในส่วนของเกียร์นะครับ ก็เขาจะไม่มี paddle shift มาให้นะครับ แต่ว่าเวลาเราใช้งานในส่วนของการเดินหน้าเนี่ยครับนะครับ สามารถผลักมาเพื่อที่จะใส่เป็นเกียร์ธรรมดาได้นะ เล่นเป็นแบบเกียร์ธรรมดาได้ ก็จะมีหน้าจอบอกอันนี้ก็คือจะเป็นเกียร์หนึ่งนะ ผมผลักขึ้นเกียร์สองเนี่ยนะครับ ก็เขาจะ fix ไว้ที่เกียร์สองเห็นไหมก็จะมีเสียงสัญญาณเตือนแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะใช้เป็นแบบออโต้ธรรมดาก็ได้นะครับ เอาไว้เวลาเราขับขึ้นเนินอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ได้ความแรงนะของตัวเครื่องยนต์ แล้วก็เพิ่มเติมเลย ได้มาเป็น โฟร์ wheel แบบนี้ก็ถือว่าให้ออปชันมาค่อนข้างดีกับราคาณตอนนี้นะครับ เหลือเพียงแค่ หกแสนเก้าหมื่นสามพัน บาทเท่านั้น ลูกเล่นภายในดีไซน์ภายในก็ดูและค่อนข้างล้ำค่อนข้างสปอร์ตนะครับ แล้วก็เบาะภายในเนี่ยผมมองว่าเขาใส่ใจพอสมควรนะครับ เป็นลูกเล่นนะครับ ดีไซน์ทรงสปอร์ตนะครับ ภายในก็ดุดันเลยทีเดียวได้มาเป็น สี่ ประตูด้วยนะอ่ะภายในก็เล่นเป็นแบบดำตัดกับน้ำตาลน้ำตาลแบบน้ำตาลเข้มๆเลยนะ ภายในถือว่าทำออกมาดีครับ ดูดุดันนะครับ หล่อเลยทีเดียวนั่งข้างในนี่แบบแม่สบายเลยเหยียดแข้งเหยียดขาได้เต็มที่นะ ในส่วนของผู้โดยสารตอนท้ายนะครับ เขาก็สมควรเลยนะและการเดินได้เดินตะเข็บนะครับ ลายนะทำออกมาค่อนข้างสวยนะครับ มีที่พักเท้าเออไม่ใช่พักเท้าพักแขนนะครับ แล้วก็มีที่ใส่แก้วน้ำสองช่อง มุมนี้จะมีแอร์มาให้อีกสองช่องนะ ถือว่าโอเคนะครับ มี ยู เอส บี มาให้ด้วย ใส่ของกระจุกกระจิกได้อีกหน่อยนึงนะครับ แล้วก็มีที่ใส่เอกสารนะครับ ซ้ายขวามีที่สอดแก้วน้ำด้วย แล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็วางน่าจะวางขวดน้ำได้นะ ถือว่าค่อนข้างโอเคเลย ดีไซน์ค่อนข้างล้ำนะครับ สวยสวยนะครับ แล้วก็ด้านบนเพดานนะ มีลำโพงที่บอกไว้นะครับ แล้วก็มีไฟเพิ่มเติมตรงนี้ให้ ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ work เลยทีเดียวนะครับ โฉมปี สองพันยี่สิบ นะครับ กับราคาคันนี้ หกแส นเก้าหมื่นสามพัน บาทนะครับ สภาพโดยรวมแล้วสวยกริบได้เป็นแบบ โฟร์ wheel บี ที ห้าสิบ เกียร์ หก สปีดนะครับ แล้วก็ได้เป็นเซ็นเซอร์รอบคัน ยางปี ยี่สิบ แต่สะพานยางนี่เหลือๆเลยนะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับ ถือว่าเขาทำออกมาได้สวย แล้วก็ตอนนี้ครับราคาค่อนข้างดีมากๆเลย หกแสนเก้าหมื่นสามพัน บาทนะอ่ะ ได้ โฟร์ wheel นะ ได้ปีใหม่ได้ปี สองพันยี่สิบ นั่นเองนะครับ โฉมนี่คือน่าจะใช้ได้อีกยาวๆเลยเครื่องดีเซล สามพัน ซีซี นะครับ ตอบโจทย์ได้ดีแน่นอน ใครมองหา บี ที ห้าสิบ นะ ที่อาจจะไม่ใช่เป็นรถ Toyota หรือว่า Isuzu นะครับ แต่ว่าได้แบรนด์รองลงมาแต่ได้ออปชั่นนะครับ เลขไมล์ สองหมื่นหกพัน ราคา หกแสน กว่าๆนะ ก็ถ้าเทียบกับแบรนด์ตลาดนะครับ เป็นรถตลาดทั่วๆไป ผมว่าราคานี้ก็ห่างกันอยู่พอสมควรเลยนะ สภาพนี้สวยกริบขอเวลาล้างทำความสะอาดอย่างเดียวนะครับ เป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาส่งกลับคืนมา ลูกค้าสามารถเช็คประวัติได้นะครับ ไม่มีการกอไมล์แน่นอนนะ ไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำนะครับ สภาพโดยรวมและสวยนะ ใครมองหาอยู่นะครับ ติดต่อเบอร์ผมส่วนตัวเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลย ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด นะครับ หรือว่าพี่ลูกค้าจะแอดไลน์ เบอร์ด้านล่างนี้ด้วยก็ได้นะครับ สนใจไงก็ติดต่อทักทายได้ ซื้อเงินสดนะครับ ไม่เก็บแวตแล้วจัดไฟแนนซ์นะครับ จัดได้สูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดด้วยกันนะ สิทธิพิเศษก็รับประกันขึ้นเกียร์ให้ด้วยนะอ่ะสำหรับพี่ลูกค้านะครับ ท่านไหนที่จะจัดไฟแนนซ์ก็ มีดอกเบี้ยพิเศษนะ บวกกับนะครับ ในส่วนของเขาเรียกว่าไงนะ มีดอกเบี้ยพิเศษนะครับ แล้วก็ผ่อนได้สูงสุดนะครับ ผ่อน ผ่อนได้สูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดด้วยกันนะครับ รถปีใหม่ๆ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ได้ โฟร์ wheel ได้เครื่องยนต์แบบ สามพัน ซีซี ด้วยนะ สนใจไงก็ติดต่อทักทายได้นะครับ ยังไงวันนี้ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางผมลงไว้นะครับ สนใจรถคันนี้แม่เข้ามาชมมาดูได้ สาขาบางนานะครับ ติดติดกับไบเทคนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นถนนใหญ่เลย ก็จะเป็นเส้นถนนบางนาตราด เดินทางมาไม่ถูกโทรหาผมส่วนตัวได้เบอร์โทรนี้นะครับ ขออนุญาตย้ำเบอร์โทรอีกรอบหนึ่ง ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด นะครับ หรือว่าจะแอดไลน์ส่วนตัวมาเบอร์นี้ก็ได้นะครับ ยังไงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ